สวัสดีนะทุกคน นิกกี้มีถ่ายรายการซุปตาพาตะลุยนะ คือคุณเขาไปถ่ายกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะทุกคน แล้วตอนที่ถ่ายก็มีไลฟ์ด้วย ไลฟ์ประมาณครึ่งชั่วโมงนะทุกคน เราแปะลิงก์ตัวเต็มไว้ให้ในเพจชุมชนนะ แต่ว่าหลังจากเนี้ยจะเป็นในส่วนที่น่ารักน่ารักของนิกกี้นะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะ
ขออนุญาตครับ อันนี้ช่องผม
อ๋อสวัสดีครับพี่สวัสดีครับโอ้ช่องพี่คนดู
ใช่
2,700เลยเหรอ
ครับ เมื่อกี้ขึ้น 4,000แล้ว
โห เยอะกว่าผมอีก
เหรอครับ
ผมไลฟ์700เองพี่
อาจารย์50,000
เมื่อวานอาจารย์50,000กว่าอ๋อช่องผม50,000กว่า
เหรอ โอ้โห
ห้องพี่โหดมาก
ครับ
ไม่ธรรมดาลูกพี่ลูกพี่
วันที่
คือใครเนี่ย
อันนี้ลูกศิษย์อาจารย์ครับผม
พี่หมี
ติดอาจารย์ไง
ลูกศิษย์จะขนาดนี้ อาจารย์จะขนาดไหน
นี่อาจารย์นะ
สวัสดีครับพี่
เอาเลยเลยครับ
ฝาก FC พี่หมีไปตามผมด้วยนะครับพี่ โอ้โห
TikTok ชื่ออะไร
คนดูพี่หมี3,100 TikTok ผมนิกกี้ณฉัตรพี่ ฝากตามด้วยพี่ ฝากตามนะครับพี่ ผมคนตื่นไก่เอง
คนตื่นใจ
อาจารย์เบียร์ครับ ผมปรึกษาอาจารย์หน่อยครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่เวลาเข้าวัดทุกครั้งอาจารย์ เวลาแบบไหว้กับพระพุทธรูปอ่ะ ขอพรขออะไรเงี้ย ชอบมีมารมากระซิบข้างหูอะแบบไอ้นิกกี้ คิดลามกสิ คิดลามกสิ ทุกครั้งอาจารย์ แล้วผมอะแทนที่ผมจะได้ขอพรอะผมต้องขอโทษพระแทนอะ ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจแล้วตีปากตีปากตีปาก ทุกครั้งอาจารย์ เป็นเพราะอะไรครับ
เป็นเพราะสันดานมึงเอง ไม่ได้เกี่ยวกับมีใครกระซิบหูสันดานมึงล้วนๆความอยากของมึงเอง ความหงีของมึงเอง ความล่านความอลิกอลีของมึงเอง มึงจะไปโทษเสียงที่ไหน มึงโทษตัวมึงเอง ไม่ใช่ไปโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ไปโทษเสียงกระซิบเนี่ยสันดานมึงเองยังไม่รู้ตัวมึงควรโดนกระโถนตีกระบาลทีหนึ่งอะนะ
ไปดีกว่า อาจารย์นะผมเป็นคนกลัวไก่เนี่ยมันถือว่าเป็นกรรมของผมไหมครับกลัวไก่
อันนี้เป็นที่ความกลัวของมึงเองมึงมโนเพ้อพบไปเองปรุงแต่งเองกลัวไก่คนหาอะไรกลัวไก่ แล้วกินไก่ไหม
กินไก่ทอดครับ
อ๋อกินไก่ทอดแต่กลัวไก่
ถ้าไก่ต้มไม่กินครับอาจารย์ไก่ทอดกิน
อ๋อแล้วไก่เป็นๆอ่ะ
กลัวเลยอันนี้ไม่ได้เลยนะ
อ๋ออันนี้ไม่ได้เลยใช่ไหม
อันนั้นกลัวเลย
อันนี้น่าจะเป็นความปัญญาอ่อนของตัวเองอะนะ
มีวิธีแก้ไหมครับอาจารย์คนกลัวไก่เนี่ยมีวิธีแก้ไหมครับ
อ่ะมึงกลัวผีมึงทำยังไง
โอ้โหผมเคยท้าผีนะอาจารย์
อ่า
เคยท้าผีนะ
อ่า
มาเลยเดี๋ยวจัดให้สักทีหนึ่ง
อ่า อ่ะมึงกลัวไก่ทำไง
ไม่กล้าท้ามันมา
<laughs> เอาก็ทำแบบเดียวกันกับที่มึงท้าผีเมื่อกี้นี่ไง
โอ้ไม่ไหวสิอาจารย์กลัวสิกลัวสิ
<laughs> เออ
ได้อาจารย์ผมแค่ฝากรายการซุปตาพาตะลุยเฉยๆ
ก็ติดตามซุปตาพาตะลุยเขาด้วยเพราะกูออกกับเขา ดูติดตามเขาด้วยติดตามเขาด้วย
อาจารย์ สัญญาว่ามาออกแอปแดงให้ผมอีกครั้งนะ
ได้
น่ารักมากอาจารย์
นัดเวลามานัดเวลามา
นะ
แล้วฝากรายการอีกทีหนึ่งซุปตาพาตะลุยใช่ไหม
แล้วอาจารย์ ซุปตาพาตะลุย
ช่องไหนอ่ะดูยังไง
ช่องอมรินทร์ทีวีครับอาจารย์
ซุปตาพาตะลุยอมรินทร์ทีวีออกตอนไหน
วันเสาร์ 5 โมงเย็น
วันเสาร์
19 ตุลาคมครับอาจารย์
อ๋อตอนนี้จะออก19ตุลาช่องอมรินทร์ทีวี
ครับอาจารย์
5 โมงเย็น
ได้งั้นอาจารย์ไลฟ์สดไปเลยเดี๋ยวผมปิดรายการนะอาจารย์นะ
ได้
อาจารย์นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับอาจารย์
จ้าสาธุจ้าอนุโมทนา
แล้วถ้าเกิดมีคนมาถามอาจารย์ว่าไลฟ์ TikTok เยอะสุดคนดูกี่คนไลฟ์กับใครอาจารย์จะบอกว่าไง
ก็บอกกับนิกกี้
ได้
นิกกี้ 50,000 50,000 52,000
อ่า โอเค
แต่ถ้ามีคนมาไลฟ์สดกับกูเกินกว่านี้กูก็ไม่พูดถึงมึงนะ
โอเคแต่ตอนนี้ผมเยอะเยอะสุดนะ
เยอะสุดเยอะสุดโอเคโอเควันนี้นิกกี้ณฉัตรมาไลฟ์สดกับกูตอนเช้า เขามาทำรายการซุปตาพาตะลุยนิกกี้ณฉัตรนะเอ้ยมันเป็นคนน่ารักนิสัยดีนิกกี้มันหน้ามันเขาเรียกนะมันเป็นคนใสๆอ่ะ ตลกอะนะตลกกวนตีนกวนตีนแบบใสๆอะนะแต่มันเป็นคนมีมารยาทอยู่ มันอัดรายการอะไรเกินอะไรเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บมันก็มานั่งไลฟ์สดแป๊บหนึ่ง คนดู50,000 คน 50,000บอกว่าเมื่อเช้าไม่แน่ใจน่าจะ50,000 คนนะ เดี๋ยววันนี้มึงดูนะ ถ้ามันเกินไปเนี่ยมึงช่วยแคปหน้าจอเนี่ยตอนนี้แคปหน้าจอให้กูด้วย นิกกี้ณฉัตรนะมันบอกว่าอาจารย์ถ้ามีคนถามอาจารย์ ว่าอาจารย์เนี่ยไลฟ์สดสูงสุดเนี่ยเท่าไหร่ มันบอกอาจารย์ตอบไปนะว่า50,000แล้วบอกไปด้วยว่าไลฟ์สดกับนิกกี้ณฉัตร ซุปตาพาตะลุย กูก็ยังอึกอักอึกอักอยู่ในคอกูแล้วกูจะทำยังไงดีวะเนี่ยรับปากมาไว้แล้ว วันนี้กูรอดตายแล้วถ้ามีคนถามกูไม่ใช่50,000แล้วเป็น52,000ไลฟ์กับใครกูไลฟ์คนเดียวกูรอด กูฝากบอกอีนิกกี้ณฉัตรด้วยนะกูรอดแล้วกูไม่ต้องเอ่ยชื่อมาแล้วกูรอด กูรอดแล้ว ที่เขานัดตารางกูแล้วขอรายการ YouTube อีกช่องหนึ่งเดี๋ยวเขาจะมาถ่าย YouTube กับกูอีกรอบนึงเขานัดคิวกันไว้แล้วกูไม่รู้วันไหนนะเขานัดกับแอดมินกูรอดแล้ว เดี๋ยววันนั้นมาถ่าย YouTube กับกูเดี๋ยวขอกูไลฟ์สดอีกจะเอายอดชนะกูเดี๋ยวกูว่าคอยดูนะสันดานมันอ่ะ
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย